มันกินยาไงมันก็เลยไม่อยากกินข้าวไง
ทดลอง ถอดนะ ตัวนี้ ยกขึ้นใช่ไหมปึ๊บ ถ้ามัน
เขาไม่ได้พาไปหรอกลูกไปธุระ
แป๊บ ตัด
ไปธุระ
ไม่ช็อตใช่ไหม อันนี้เลย ไม่ช็อตแสดงว่าไม่ตัดแสดงว่ามันไม่ใช่แล้วมันเสียแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
นะไม่ตัด ปกติต้องแป๊กแล้ว ซื้อเลย
จบแล้วนะ
เปิดพัดลมยัง
เปิดแล้วเปิดเบอร์2
ไม่ติดอะเอาใหม่ แปลกๆ ถ้ามันไม่ตัดพัดลมต้องติด อันนี้คือไม่ตัดเพราะไม่ช็อตถ้าลองช็อต
กำลังใจ
ไม่ตัด
เอ้ย ไอ้มอน
ชัวร์
ไอ้มอนกลัว
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
เสียแน่เลย
หนูทำอะไรล่ะลูก หนูทำอะไร
ตัวละเท่าไหร่มัน100 200นี่
ปิดละ ก็ปิดละ
ผลสุดท้ายก็ได้ใช้จริงๆท่านผู้ชม อันนี้ ประกอบทิ้งไว้ ได้ใช้จริงๆ เนื่องจาก มีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบไฟเนาะ นี่ฮะ ตื่นเช้ามา เบรกเกอร์ สถิตกันช็อต สับดังแป๊กยกยังไงก็ไม่ขึ้น นึกว่าไฟ หลวงเขาเสียหายที่ไหนได้ ไอตัวกันช็อตมีปัญหามันเสียหายก็เลยไม่มีไฟใช้ เลยจำเป็นต้อง ตัดออกจากกิจไทยอินเวอร์เตอร์มาใช้ แผง กับ ตัวนี้ solar box ที่ผมผลิตไว้นะฮะ เอามาใช้แทน ก็ได้ทำงานจนจบสิ้นก็คือ เราทำงานเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะครับ เราจำเป็นต้องใช้ไฟ อันนี้ไฟหลวงดับหรือว่ามีปัญหาใช้งานไม่ได้ก็ ต้องอาศัยตัวนี้แทนนะครับ <coughs> นี่ฮะ ตัว ที่ใช้ณปัจจุบัน ตอนนี้ตัดออกแล้ว ต่อตรงจาก การไฟฟ้าเอาไอตัวกันช็อตออกเนื่องจากไฟต้องใช้เยอะด้วย ก็ใช้อยู่พัดลม ก็ กับหลอดไฟนะครับตอนนี้ 65 วัตต์ ใช้อยู่ประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆเราไม่ได้ไปเกี่ยวพันกับการไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ก็ แบตเตอรี่ 5 แอมป์ 2 ลูกอนุกรมกัน ให้เป็น 24 ผมก็ต่อเข้าอย่างนี้เลย ต่อแบบง่ายๆ เพราะว่า มันฉุกเฉินนะครับ ไม่ได้ ทำอะไรเลย ไม่ได้มี ต่อแบบมาตรฐานอะไร แบบเอา สายไฟพันกันเอา แล้วก็สายไฟไม่ได้ขนาดย้ำกันเลยรีบใช้ เพราะว่าต้องรีบทำงานส่งเขานะครับ นะฮะ เนี่ยครับ ก็ มีโอกาสได้ใช้จริงๆครับ เป็นชุดสำเร็จนะครับ เป็นชุดที่ ไม่ต้องไปกังวลเรื่อง ไฟดับมีปัญหาถ้ามีแดดนะครับ มีแดดอย่างนี้เราก็สามารถใช้ได้เลย ต่อให้ไม่มีแบตเตอรี่เราก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ผมเอาไว้สำรอง ถ้าแดดบด แสงพระอาทิตย์ไม่มีไอตัวนี้เขาก็จะดึงจากแบตเตอรี่ไปช่วย backup ให้นะ ก็ ประมาณนี้ ชุดเล็กนะครับ ชุดเล็กเป็นชุดย่อมๆที่สามารถโยกย้ายได้สะดวก ผมก็เลยเอามาใช้ในงาน ที่เจอปัญหา กับตัวเองทันทีทันใดนั้นก็ สามารถดึง ไฟมาใช้ได้เลยนะฮะ นี่ฮะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ เอาแค่ว่าใช้ได้จริงพอแล้วครับ ไม่ต้องมี มาตรวัดขนาดแอมป์ขนาดโวลต์ เราดูที่ จอมอนิเตอร์ตัวนี้พอครับนี่ มัน แจ้งสถานะอยู่แล้วว่าใช้กี่วัตต์นะครับ ตอนนี้ใช้ กี่โวลต์อยู่ ไฟ 220 โวลต์ 27 โวลต์นะครับ แล้วก็ใช้ได้กี่แอมป์แล้วอะไรเนี่ย มันแจ้งแค่นี้พอนะครับ ขอให้ใช้ได้จริง แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็แจ้งสถานะแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ 100% 28.7 โวลต์นะครับ สองลูกนี้ ยังเต็มเปี้ยยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ยังสามารถ เอามาใช้ได้เลย ตอนนี้เหลือเฟือพูดง่ายๆถ้าเหลือเฟือ ถ้าจะใช้แค่ 400 วัตต์นะครับ 400 500 วัตต์นี่เหลือๆเลยครับ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่เยอะนะครับ มีแค่นี้พอ นะฮะ แบตเตอรี่เล็กลูกนี่แหละครับ สามารถ <laughs> ทำให้เราใช้ได้แบบคุ้มค่าแล้วก็ สิ่งที่เรา ผลิตมา เรา ผลิตเพื่อให้ใช้งานได้จริง แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองในงบครั้งถัดไปนะครับแล้วก็ จะไม่เกิดปัญหา อิดออดในการเสียค่า maintenance เยอะนะครับ แล้วเกิดความคุ้มค่าจริงๆครับอันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นรูปแบบนะครับเป็น ฟังก์ชันที่ เราจัดทำ แล้วก็เอามาทดสอบทดลองให้ดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่มเติมจาก ตัวชาร์จ โทรศัพท์นะครับ ตัวชาร์จโทรศัพท์มีอยู่2ช่องนะฮะ ตัวชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบปลั๊กตรงนี้สองรู เอาไปใช้ได้เลยก็คือไฟบ้านเนี่ยนะครับเสียบปุ๊บพัดลม หรืออาทิเช่นพวกทีวีพวก ไดโวอะไรต่างๆที่จะ เป่าผมนี่ก็เสียบตรงนี้เอาไปใช้ได้เลยครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นพ่วงมาจ้ำเข้าแบตเตอรี่ ถ้าถอดแบตเตอรี่ ก็ไม่มีปัญหาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้คือเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ถ้าอยากให้ชาร์จหรืออยากให้แบตเตอรี่ใช้ด้วยก็เอาเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น ตัวนี้เบรกเกอร์อินเวอร์เตอร์และตัวนี้เบรกเกอร์ปล่อย 220 โวลต์นะครับตัวนี้เบรกเกอร์มาจาก แผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ก็มี4ตัวนี้พอแล้วแล้วก็ตัวนี้ตัว buck converter 2ตัวตัวนี้20 แอมป์ตัวนี้20 แอมป์เป็น40 แอมป์เท่ากับได้ MPPT 40 แอมป์ ในชุดนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ สามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้าไม่พอใจแต่ตัวนี้ใช้ได้ถึง800-700 วัตต์นะฮะตัวนี้นะ หุงข้าวได้นะครับหุงข้าวขนาด550 วัตต์600 วัตต์เนี่ยหุงได้นะครับแต่เฉพาะหม้อหุงข้าวนะอย่าไปรวมตัวอื่น เราก็ใช้เป็น ชุดๆเอาคือบริหารเอานะครับถ้าจะใช้แค่ พัดลม แล้วก็ พัดลมสัก2ตัว3ตัวแล้วก็คอมพิวเตอร์อีก2ตัว3ตัวอย่างเงี้ยได้ คือสเปคไม่เกิน ที่เราได้รับกระแสมาจากแผงนะครับตอนนี้ผมใช้แผงอยู่ที่2แผงแผง400 วัตต์2แผงนะครับ ก็ ขนานกันมานะครับขนานกันมา ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับเป็นประมาณนี้ถ้าท่านใดที่คิดว่า ต้องการพลังงานที่ คงที่ก็เพิ่มแผงเข้าไปอีกนะครับแผงเข้าไปขนานกันเอานะครับ แล้วก็จะได้แอมเพิ่มแล้วก็ได้จำนวน แรงดัน ที่มันคงที่นะครับ ใช้แผงเยอะท่านก็จะใช้แบบต่อให้แดดบดท่านก็สามารถใช้ได้ตามปกติคือไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นี้นี่ฮะ พัดลมก็ทำงานเนื่องจากเกิดความร้อน เขาก็จะดูดจากข้างล่างนี่ครับพัดลม2ตัวคือ ตัวด้านบนไอ้ด้านล่างดูดขึ้นไป หาด้านบนด้านบนก็จะดูดขึ้นแรงมากนะครับ พัดลม3 นิ้วครึ่งเกือบ4 นิ้ว ตัวนี้ก็จะ สะดวกสบายในการระบายความร้อน เป็นอย่างดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับผมจะ ปักลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิป ก็ไปเลือกดูนะครับว่าฟังก์ชันตัวนี้ท่านถูกใจไหมท่านพอใจที่จะ ใช้ไหมนะครับซื้อมาครั้งเดียวเอาแค่แผงโซลาร์เซลล์เสียบลงตรงนี้นะครับมันจะมีช่องบอกอยู่แล้ว ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบเสียบลงก็ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยไม่มีปัญหา ไม่ต้องไปกังวลว่า จะต้องรอการไฟฟ้าต้องตรวจสอบนู่นนี่นั่นไม่ต้องครับ เราแยกอิสระให้เขาเลยคือใช้จากแผงโดยตรง ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ฮะมันสำเร็จรูปอยู่แล้วเพียงท่านยกตัวนี้ขึ้นไป วางจุดใดจุดหนึ่งท่านก็เสียบปลั๊ก โซลาร์เซลล์เข้าแล้วก็เสียบไฟไปใช้ได้เลยไม่ต้องไป กังวล จะช็อตจะไหม้อะไรกับการไฟฟ้านะครับหรือว่าการไฟฟ้าจะมาตรวจไม่มีครับไม่มี เราแยกอยู่แล้วเราไม่เกี่ยวพันกันนะครับ ส่วนตัวล่าง จะใช้ล้อ ก็ได้นะครับจะใช้ล้อก็ได้ท่านสามารถซื้อล้อมาใส่แทนแล้วก็ลากได้นะฮะหรือท่านใดต้องการที่อยากจะได้แบบล้อก็สามารถแชทหรือ ถามรายละเอียดได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้ครับเอามาชี้แจง พอดีวันนี้ ไฟเสียนะครับไม่มีไฟใช้ก็ได้เอามาสำรองใช้หรือก็ทดสอบไปในตัวนะครับ ว่างานชิ้นนี้มันผ่าน ประมาณไหนนะครับก็ท่านก็จะได้ดูจากตัวอย่างเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับที่ใช้อยู่อันนี้ก็เปิดไฟทั้งหลัง นี่ฮะ นี่ผมต่อจากตรงนี้มาเลย ผมเอาตัวนี้มาอยู่ใกล้ๆชั้นบนนะครับ มันสูงต่อจากตรงนี้มานี่ นี่ครับผมใช้ คอมใช้อะไรเหมือนเดิมตามปกตินี่ครับต่อมา ลงนี่ นะครับเอาเข้า มาใช้ในระบบ ในบ้านนี่ฮะ เนี่ยทั้งหมดนี้ เป็น ตัวเดียวที่ทำงานอยู่ นะครับ นี่ 5 โมง จะ 20ละ5 โมงจะ 20ละแน่ ยังเหมือนเดิมไฟเต็มพิกัด พัดลมสองตัวเปิดทิ้งไว้ นี่ เดินขึ้นไปเดี๋ยวเปิดไฟด้วยนี่ เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป งานแค่2แผงนะท่านผู้ชม นี่ ติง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 เดินขึ้นมา นี่ เสียงร้อง ผูกไว้อย่างนี้หน่อยเดี๋ยวมันดึงขาด การดึง ปวดหลัง ลืมปิดตัวนี้ไว้
เสียงใครเหรอจ๊ะ
ท่านพัดลมแบบไม่มีแรงแล้วไงเริ่มจะ โลแล้ว5 โมง เดี๋ยวต้องปิดไว้แล้วเพราะว่าแบตเตอรี่นี่ก็เริ่มไม่นี่แล้วไง แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวดูก่อน แบตเตอรี่ก็ยังเหลือ 100% อยู่นะ 100% ตอนนี้ มันแสงมันมัวแล้วมันไม่ค่อยมองเห็นท่านผู้ชมมันแบบโฟกัสไม่ได้
แฟนคือ
อากาศมัน แดดมันไม่มีไง5 โมงเย็นละ มัน อยู่ที่2 แอมป์ 2 แอมป์ 2 แอมป์ 3 แอมป์นะรวมๆแล้ว2ตัวนี้ ประมาณ3 แอมป์ จับดูอุ่นๆนะท่านผู้ชมไม่ร้อนนะ นี่ผมลากยาวตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ลากยาวๆมา รู้สึกว่าโวลต์ก็ อยู่ที่กี่โวลต์นะเดี๋ยวดูกันลืมดูโวลต์ โวลต์ยังอยู่ที่29โวลต์29โวลต์เหมือนเดิม ไอตัว อินเวอร์เตอร์ก็คงจะอยู่บนที่20 26 27นะ พูดแล้วจะหาว่าเราโกหกไม่โกหกนะครับอันนี้เป็น ความจริงนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ปิดแล้วกันเพราะว่าผมจะถนอมแบตเตอรี่ไว้พรุ่งนี้ เพราะว่าไฟก็ ผมต่อตรงเป็นที่เรียบร้อยรอสั่งไอ้เบรกเกอร์ ไอ้ตัวกันช็อตมาใส่อันนี้ผมต่อตรงไว้ นี่ก็จะ ทำการปิดแล้วกันถ้าไม่ปิดนะเขาก็จะดึงแบตเตอรี่ไปใช้แต่ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ แต่ผมกลัวลืมปิดแล้วก็ไปใช้ จนแบตเตอรี่หมด ก็ปิดแบตเตอรี่เอาดีกว่าปิดตัวแบตเตอรี่เนาะ ต่อไปนี้คงจะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ก็จะใช้แต่ไอ้ตัวนี้เอา พอใช้แต่แผงมันจะเริ่มรวนละวนไม่คงที่ละ วนเริ่มวุบวับวุบวับวุบวับ ก็เหมือนแบบว่าใช้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะเนาะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใช้เฉพาะเท่าที่ได้หรือมันจะทำให้ อินเวอร์เตอร์มีปัญหากระชากอีกนะผมปิดเลยดีกว่าเนาะ ปิดเลยดีกว่าดูแต่ว่า น่าจะ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ก่อน อันนี้ปิดตัวนี้ ตัวนี้ปิดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ปิด ตัว ไฟ AC ก็คือออกจากอินเวอร์เตอร์นั่นแหละ อันนี้ผมชาร์จแบตเตอรี่ไว้ ชาร์จอยู่ที่ 1.6 แอมป์ ก็คือปล่อยไว้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาตัดเอง พอเขาไอตัวเนี้ย พอเขาเต็มจริงๆเขาก็จะลดลงลดลงเขาไม่ชาร์จลงเขาจะลดแอมป์ลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนตัดไปอัตโนมัตินะครับ เห็นนะ ก็ยัง127นะ27 จุดอยู่ ผมไปทำผิด ผม เสียบแค่ชาร์จแบตเตอรี่ไว้เนาะแล้วก็ จะเปิด ผมก็ถอด ปลั๊กไฟตัวนี้ออกแล้วกันก็ไม่ใช้ ก็คือถอดเอาม้วนม้วนไว้ตรงนี้ เพราะว่าเลิกใช้แล้วก็จะ เอาใช้ไฟ ตัวนี้แทน นี่ แสงสว่าง ขนาดตอนเย็นนะครับแสงสว่างยังใช้ได้ยังจ้าอยู่ ก็ไม่มีอะไร ก็คือเอาใช้แสงสว่างแล้วกัน ไฟก็ต้องใช้ระบบ อันนี้เอาระบบไฟบ้านเอาเพราะว่า ต่อตรงนี้ไว้หมดแล้ว ต่อตรงไว้หมดแล้ว เอาเบรกเกอร์กันช็อตออกนะครับ ครับ นี่ก็คือ ทำไมมันมัวก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน เหมือนโทรศัพท์ ไปโฟกัสยังไงผมไม่เข้าใจว่ามันต้องไปปรับตรงไหน นี่ ตัวนี้ผมเสียนะครับตัว เบรกเกอร์กันดูดกันช็อตมันเป็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ผมไปหาซื้อหลายร้านแล้วไม่มีครับมีก็ คนละรุ่นแล้วก็ราคาแพงนะก็ได้สั่งซื้อทาง ออนไลน์เอาแล้วก็ ให้เห็นภาพนะครับที่ใช้ทำงานก็ทุกๆอย่างที่ใช้อยู่นี่ ก็อย่างที่บอกนะครับ เหมือนกันแต่ตัวนี้ใช้แยกนะครับ การไฟฟ้าไม่เกี่ยวพันผมเสียบเข้ากับ ช่องไฟบ้านก็คือใช้ปลั๊กเสียบ แล้วเอาคันเอาในบ้านออกคันเอาหลักนะครับเอายกลงเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมีอะไรใหม่ๆมีคลิปใหม่ๆก็จะนำเสนอใหม่นะครับ คลิปนี้คงต้องขอจบไว้แค่นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ